มาครับ วันนี้นะครับหนาวๆอย่างนี้นะครับ หลังเลิกงานครับ ตอนนี้ก็ เกือบจะ5 ทุ่มแล้วครับ มีข้าวผัดไข่ครับ วันนี้ผมทำข้าวผัดไข่นะครับ ข้าวผัดแบบอารมณ์แบบข้าวผัดโบราณนะครับ นี่ครับ คิดสูตรได้เมื่อวาน บอกโบราณไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มีน้ำซุปครับร้อนๆเลยครับ ซดน้ำซุปก่อนแล้วกัน วันนี้มีอันนี้ด้วยครับ หมูเต๊ะนะครับ นี่ไม่ได้ทำเองนะครับ ซื้อมาครับ แล้วก็มีน้ำชุดของเขานะครับนี่เป็นชุดของเขา มา ครับ แก้หนาวกันสักหน่อยครับ จูจู เต็มโบกครับ ไอ้ จากอันนี้ก่อนแล้วกัน ดูครับ จิ้ม เต็มๆเลยครับ แบบนี้ครับ ฉ่ำๆไปเลย แข็งไปหน่อยครับ ลองดูน้ำอาจารย์เขาหน่อย เป็นยังไง ในนี้ก็จะมีหอม มีอะไรแตง พริกนะครับ เข้ากันได้ดี มา ตกแต่งนิดหน่อย มาครับ ข้าวผัดหมูครับข้าวผัดหมู หลังเลิกงานครับต้องใช้พลังงานนะครับ นี่ก็เป็นเมนูง่ายๆนะครับ น้ำซุป ติดคอ เราลืมพริกน้ำปลานะครับ ข้าวผัดไข่น้ำมะจานครับ ร้อนๆครับ ติดมันครับแบบติดมัน ต้องหมุนๆอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองเอาน้ำจิ้มไปกินกับข้าวผัดนั่นแหละชอบหวานๆนะครับ คำเดียวยาวๆไปเลย ไม่ได้ครับยาวจัด ครับ ก็พอได้ครับ ลอง น้ำจิ้มกับ ข้าวผัดครับ แปลกๆหวานๆดีครับ แก้เลี่ยนกันสักหน่อยครับ ข้าวผัดไข่ ข้าวผัดโบราณ ดีครับ มากินข้าวนะครับ